บอลนอก
เบ็ดใหญ่เลยมันเชื่อมต่อกัน
นี่พี่กายตัดตรงนี้
มันก็ตัด ตรง
ตรงนี้เนี่ย
ค่อยๆเลื่อย นี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ นี่
โอ้
ค่อยๆเลื่อยไปเรื่อยๆครับค่อย
อะไรได้หมด ตอนแรกค่อยต่อ
โอ้ยคนโบราณเขาเลื่อย
เลื่อยใหญ่
ค่อยๆค่อยๆแทงเลื่อยไปเรื่อย
ดูการทำงานของเณรตอนเย็นนะครับ
เขาใช้เลื่อยนั่นใช่ไหมครับที่จับสองคน ใบยาวๆจับสองคน
เคยใส่งาน
เหมือนกันใช้ยากนุ มันบาง
ไม่ได้ลงเมื่อกี้น่ะถูกวิธีแล้ว
ไอ้บู
กำลังมันดี
เนี่ย
กำลังมันลงดี
เฮ้ย
ค่อยๆเลื่อยให้มันเข้าตรงหน้ามันก่อน
ดูเอาก็ไม่หมด
เออนะฟังแต่เสียงมันเข้าดีขึ้นอย่างนี้
มันเข้าดีจริง
ฟังแต่เสียงเข้า
แน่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 
เดี๋ยวมึงสีหัวซักไป
เจ้าสีวูบเลย เจ้านะ เจ้าวูบเลย
เขาตำเพล บอกว่ามันน้ำอยู่
มีเสร็จไหม เสร็จไปอยู่หรอ
มันยี่
อ๋อ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ ผู้ปวดเอว ขอต้นไม้แต่งงานดิ บูมเปราะบาง ไหนว่าถึกวะ เปราะบางเปราะบางเลยวันนี้ วันนี้อ่อนโยน ถึกมาตั้งนานวันนี้อ่อนโยนเลย
การทำงานของน้องเณรตอนเย็นนะครับณวัดบ้านสังมิก กิจกรรมยามเย็นๆ นี่นะครับ รดน้ำต้นไม้อยู่